นี่โอเค คือไผคือแม่วะ คือพ่อ
คือแม่
แม่นบ่ บ่คือเป็นใดจังเม็ดเลย เราออกไปข้างนอก มันเป็นไปแล้ว มือหนึ่งมาถือรองเท้าแล่นมาวะ ใส่ถุงเท้าแล่นนะ พ่อครับ รองเท้าไปไหน เอามาด้วยอยู่ ว่าซั่นว่า เอามาด้วยอยู่ ถือเลย
ทุบลงตอนไหนเนี่ย
เออ แล้วข้างล่างมีไม้ใหญ่ๆ ด้วยนะ โอ้โห
นี่มันตัด 30 นี่ ตัด 30
เจริญ
ตัด 30 เราก็ต้องมาติดแก๊สก่อน ก็ไหลมาอยู่ในตัดมันไป เออ
เอา ต้องปิดเอา
บักทอน
เพิ่นนั่งกับเพื่อนรักเพิ่นกอดคอกัน
เพิ่น
กับไตตัน
เออ
มื้อเช้าเห็นปู่กับย่ามาส่งทั้งคู่เลยก็ ไตตันเอากระเป๋าไปวางก่อน เดินขึ้นไปหากัน
แต่บ่แน่ว่าจะเกิดขึ้นทุ่ม ป๊าด จากเก็บขึ้นมา ขึ้นมาเป็นพันตัวตัวเดียว จากเก็บ
<laughs>
พอพี่จากเก็บมาเป็นพันตัว
เพื่อนซีเพิ่น
ผู้ใด
ไตตัน คุณพ่อคุณกันหมด
ผู้กินยาบ่ ห้องหาแล้วคือ
ฮะ เออ กาแฟอยู่ไหน เพื่อนกาแฟของฝูง